คำเตือน เนื้อหาข้างในเป็นการสปอยล้วนๆ ถ้าท่านใดที่ยังไม่ได้รับชม สามารถปิดคลิปนี้ไว้ก่อน แต่ถ้าท่านใดที่ไม่มีเวลารับชมเอง ก็มาดูที่ช่องเราได้เลย เนื้อหาข้างในอาจผิดพลาดก็ขออภัยมาณที่นี้ ก่อนจะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ทิ้งไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปด้วย
สวัสดีครับผม วันนี้เราอยู่กับโคนันเจ้าหนูยอดนักสืบ ตอนที่ 27 ถึงตอนที่ 30 ถ้าท่านใดที่ยังไม่ได้รับชมตอนก่อนหน้านี้ ก็เข้าไปที่ playlist ของช่องเรา และสามารถชมตั้งแต่ตอนแรกได้เลย เปิดมาที่แก๊งนักสืบเยาวชนที่มาเล่นกับจอห์นที่เป็นสุนัขแสนรู้ ที่พวกนักสืบเยาวชนมาเล่นอยู่เป็นประจำ ตัดมาที่รัน โมริและโคนันที่กลับมาจากกินข้าวนอกบ้าน และก็ได้ผ่านบ้านของจอห์น แต่แล้วก็มีเสียงดังขึ้นจากบ้าน โมริจึงรีบวิ่งเข้าไป และพบคนนอนตายอยู่ตรงบันได ซึ่งก็มีจอห์นอยู่ด้วย ซึ่งในศพของผู้ตายก็มีโทรศัพท์ที่โทรอยู่ โคนันเลยให้คุณมาซาโยชิที่กำลังโทรอยู่นั้นกลับมาที่บ้าน ตัดมาที่สารวัตรซึ่งผู้ตายชื่อทาเคชิ ที่ถูกคุณมาซาโยชิให้มาเฝ้าบ้านให้ ซึ่งคุณซานาเอะก็ถูกผู้ตายชวนมาที่นี่ ซึ่งเธอเล่าว่าประมาณ2 ทุ่มและได้ปาร์ตี้กับคุณทาเคชิ อยู่ๆคุณมาซาโยชิก็โทรมาและถามหาจอห์นที่ยืนอยู่ตรงบันได ซึ่งคุณมาซาโยชิก็ขอคุยกับจอห์นที่เป็นสุนัข เมื่อคุณทาเคชิเดินไป นาฬิกาก็ดังขึ้นตอน3 ทุ่มพอดี และเมื่อทาเคชิเอาโทรศัพท์ไปให้จอห์นคุย จอห์นก็กระโดดใส่คุณทาเคชิจนตกบันไดคอหักตาย ซึ่งสารวัตรก็บอกว่าถ้าจอห์นทำร้ายคนโดยไม่มีเหตุผล คงต้องฉีดยาให้จอห์นตาย โคนันที่กลับมาสำนักงานก็วิเคราะห์ว่าเมื่อจอห์นได้คุยโทรศัพท์ ก็กระโดดเข้าทำร้ายผู้ตายทันที หรือว่าคุณมาซาโยชิสั่งให้จอห์นทำร้ายคุณทาเคชิ ในวันต่อมาสารวัตรได้บอกว่าทางตำรวจนั้นได้รับฝากจอห์นไว้ก่อน และสารวัตรก็เล่าให้ลุงโมริฟังว่าคุณมาซาโยชิเขาไม่เชื่อว่าจอห์นจะทำแบบนี้ และที่คุยกับจอห์นทางโทรศัพท์ก็เพราะตัวเองต้องบอกราตรีสวัสดิ์จอห์นทุกวัน และอยู่ๆก็ได้ยินเสียงเห่าของจอห์นและเสียงร้องของคุณทาเคชิ และสารวัตรก็เล่าคดีที่ลูกชายของคุณมาซาโยชิที่ฆ่าตัวตายเพราะถูกแกล้งโดยเพื่อนในชั้น และคนที่แกล้งก็คือทาเคชินั่นเอง ซึ่งมาซาโยชิเล่าว่า เขาเห็นทาเคชิที่ขอโทษและร้องไห้ในงานศพของลูกชายของเขา เขาเลยอโหสิกรรมให้ ซึ่งเขาก็ไม่ได้แค้นอะไรทาเคชิแล้ว ซึ่งโมริคิดว่าคุณมาซาโยชินั้นอาจแค้นอยู่ก็ได้ จึงฝึกให้จอห์นทำร้ายคนเมื่อได้รับสัญญาณอะไรบางอย่างจากโทรศัพท์ สารวัตรเลยค้านว่ามันไม่ใช่ เพราะตอนที่เขาพูดนั้นจอห์นก็นั่งอยู่ตรงนั้นด้วยพอดี แต่จอห์นก็ไม่แสดงอาการอะไรเลย ตัดมาที่โคนันที่มาหาคุณมาซาโยชิ ซึ่งเขานั้นใจดีมากๆ ซึ่งเขาได้เล่าว่าจอห์นนั้นจะชอบนอนตรงหน้าห้องของลูกชาย ซึ่งจอห์นจะรออยู่ตรงหน้าประตูเพื่อรอลูกชายที่ตายไปแล้ว และโคนันก็ได้ยินเสียงเตือนนาฬิกา และโคนันก็รู้ว่าคุณมาซาโยชินั้นสั่งจอห์นโดยวิธีอะไร ตัดภาพมาที่สำนักงาน โคนันได้ให้คำใบ้ลุงโมริ จนลุงโมรินั้นรู้วิธีทำให้จอห์นทำร้ายคุณทาเคชิ ตัดมาที่สถานีตำรวจ ซึ่งสารวัตรจะให้คุณมาซาโยชิพูดแบบเมื่อวาน และสารวัตรจะเปิดเสียงนาฬิกาให้จอห์นฟัง แต่จอห์นก็ไม่มีอาการผิดปกติเลย จึงทำให้ความคิดของโคนันนั้นผิด ซึ่งในเย็นพรุ่งนี้ก็จะมีคำสั่งจากเบื้องบนให้ฆ่าจอห์นตัดมาที่โคนันที่มาสระว่ายน้ำกับแก๊งนักสืบเยาวชน ก็เห็นท่ากระโดดว่ายน้ำและเตรียมพร้อม และโคนันก็เข้าใจอะไรบางอย่าง จึงพาทุกคนมาที่สถานีตำรวจอีกครั้ง และทดลองสิ่งที่โคนันคิด ซึ่งสารวัตรก็โทรเข้าโทรศัพท์อีกเครื่อง เมื่อมีเสียงโทรศัพท์ จอห์นก็จะยืนขึ้น และเมื่อมีเสียงนาฬิกา จอห์นก็จะตั้งท่าเตรียมพุ่ง และสารวัตรก็ให้คุณมาซาโยชิพูดแบบคืนนั้น คุณมาซาโยชิก็ยอมแพ้และยอมรับว่าเขานั้นเป็นคนฝึกจอห์นให้ฆ่าคุณทาเคชิ ที่เขาต้องฆ่าคุณทาเคชิเพราะคุณทาเคชินั้นจำเรื่องที่ฆ่าลูกชายเขาไม่ได้เลยเมื่อ 8 ปีก่อน และยังทำตัวเกเรรังแกคนอื่นไปทั่ว เหมือนเรื่องเมื่อ 8 ปีก่อนนั้นไม่เคยเกิดขึ้นทำให้เขารู้ว่าตลอดที่ผ่านมาทาเคชินั้นไม่เคยสำนึกผิดเลยแม้แต่น้อยทำให้ความแค้นในอดีตนั้นกลับมา ซึ่งมาซาโยชิก็ได้ร้องไห้และขอโทษจอห์นที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือในการฆ่าคน และในเวลาต่อมาจอห์นก็ไม่ถูกฆ่า แล้วก็จบคดีฆาตกรรมจอห์นยอดสุนัข เปิดมาขณะที่โมริรันและโคนันกำลังเดินอยู่นั้น ก็มีโจรปล้นธนาคารวิ่งออกมา โมริจึงได้วิ่งตามไป ซึ่งโจรก็ได้ใช้ปืนขู่ว่าอย่าตามมา แต่โคนันก็ใช้รองเท้าเสริมพลังเตะเตะก้อนหินไปโดนปืนของคนร้ายจนกระเด็นทำให้ลุงโมริมีโอกาสจับคนร้ายได้ แต่ก็มีใครบางคนแอบหยิบปืนไป ในขณะนั้นเองเพื่อนของโมริที่ชื่อยูมิก็ผ่านมาพอดี ทั้งคู่จึงคุยกัน และเธอก็ได้ขอตัวไปทำงานต่อ ตัดมาที่โมริที่หาปืนไม่เจอ และไม่รู้ว่าใครเอาไป หลายวันต่อมา ตัดมาที่รถไฟที่โมริรันและโคนันที่กำลังจะไปงานเลี้ยงรุ่นของโมริ และแล้วก็มาถึงที่พักที่โมริและเพื่อนๆนัดไว้ ก็อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา เพราะทุกคนนั้นเป็นชมรมยูโดในสมัยเรียนมหาวิทยาลัย ขณะนั้นเองรันกับโคนันก็ได้มาพอดี ซึ่งรันกับโคนันก็ได้อาบน้ำด้วยกัน แถมผลัดกันถูหลังด้วย และเราก็จะมาแนะนำเพื่อนของโมริกัน คนนี้ชื่ออายาชิ ลุงแว่นชื่อโอมูระ สาวแว่นซึ่งเป็นภรรยาของอายาชิชื่อโนริโกะ เธอคนนี้ชื่อยูมิ และคนสุดท้ายตาหัวโล้นชื่อนากามิจิ ซึ่งเป็นตำรวจ ซึ่งทุกคนก็ดูอัลบั้มที่ถ่ายไว้เมื่อตอนเรียน ซึ่งนากามิจิกับยูมิก็เคยคบกัน แต่เลิกกันนานแล้ว ซึ่งนากามิจิก็จะแต่งงานใหม่ด้วย ซึ่งโยมิก็แกล้งหยอกโอมุระว่า คนที่โสดอยู่ก็มีแค่เราสองคน เรามาแต่งงานด้วยกันไหม ทำให้โอมุระเขิน ซึ่งนากามิจินั้นจะชวนทุกคนไปเล่นปิงปองกัน แต่ยูมิก็ขอตัวไปห้องพักและนอน ซึ่งทุกคนจะได้เล่นปิงปองอย่างสนุกสนาน และแล้วโอมูระก็ขอตัวไปห้องน้ำแต่ก็ไปไม่ถึง1 นาที โอมูระก็รีบกลับมา และแล้วก็ถึงเวลาดอกไม้ไฟเวลา6 โมง ทุกคนจึงรีบเก็บของ นากามิจิจึงให้ทุกคนนั้นไปจองที่ก่อน เพราะคนเยอะมาก ส่วนเขานั้นจะเก็บของอยู่ที่นี่เอง เมื่อทุกคนรีบวิ่งมาสักพัก รันก็ลืมปลุกคุณยูมิ เดี๋ยวคุณยูมิจะอดดูดอกไม้ไฟ รันจึงกลับไปที่พัก และแล้วดอกไม้ไฟก็เริ่ม ซึ่งรันกำลังจะเปิดประตูห้องของยูมิ แต่นากามิจิที่อาบน้ำก็มาบอกว่าอย่าไปปลุกยูมิดีกว่า เพราะเธอนั้นเมื่อถูกปลุกจะอารมณ์ไม่ดี ในขณะที่กำลังลงไปข้างล่าง ก็เจอกับคุณอายาชิและโนริโกะที่อาบน้ำมาเหมือนกัน ทั้ง5คนเลยไปพร้อมกัน ระหว่างที่ดูดอกไม้ไฟ ในช่วงที่คนเยอะมาก ทุกคนก็หลงกันหมด จนเหลือรันโคนัน ซึ่งโอมุระก็อาสาไปตามหาทุกคนเอง ตัดมาที่พัก ซึ่งโมริจะบ่นเรื่องที่ทุกคนนั้นหลงไปทำให้ไม่ได้นั่งดูดอกไม้ไฟด้วยกัน แต่คุณโยมิก็ไม่ลงมาสักที นากามิจิจึงชวนทุกคนไปปลุกยูมิด้วยกัน ซึ่งเคาะเท่าไหร่ก็ไม่มีเสียงตอบรับ และเมื่อเปิดเข้าไปก็พบยูมิที่นอนอยู่กับพื้น ขณะที่โนริโกะกำลังวิ่งเข้าไปดูยูมิ นากามิจิที่เป็นตำรวจก็ห้ามไว้ และให้รันรีบแจ้งตำรวจทันที และห้ามทุกคนเข้าไปในห้องยกเว้นโมริ เพราะคุณยูมินั้นตายแล้ว และไม่อยากให้ทุกคนนั้นทำลายสถานที่เกิดเหตุ ซึ่งโมริมาดูก็พบว่ายูมินั้นตายจริงๆ มีรอยยิงที่หัว มือขวาก็ถือปืน ซึ่งปืนนั้นก็เป็นปืนที่โจรปล้นธนาคารทำตกไว้ ซึ่งโมริก็สันนิษฐานว่ายูมิก็อยู่แถวโจรปล้นธนาคารด้วย ซึ่งเธออาจเป็นคนเก็บปืนไป ซึ่งโมริก็คิดว่ายูมิอาจจะฆ่าตัวตาย และแล้วตำรวจที่รันโทรตามกว่าจะมาถึงนี่ก็ต้องใช้เวลามากกว่า2 ชั่วโมง เพราะวันนี้เป็นวันเทศกาล โมริและนากามิจิจึงต้องชันสูตรศพกันเอง และศพนั้นเสียเลือดมาก และตายมาหลายชั่วโมง แถมศพนั้นยังไม่ใส่เสื้อในอีก ซึ่งโคนันก็สังเกตเห็นว่าคุณยูมินั้นไม่ใส่ชุดชั้นใน และใส่ยูกาตะที่ตัวใหญ่มาก แถมนิ้วนั้นยังไม่ได้เข้าไปในไกปืนอีก และแล้วโคนันก็โดนโมริทุบไปหนึ่งที ข้อหาเข้ามายุ่งกับศพ ซึ่งโมริก็บอกว่ายูมิตายมากว่า 7 ชั่วโมง หรือตายต่อประมาณบ่ายสามซึ่งในเวลานั้นทุกคนก็อยู่ในห้องปิงปองหมดยูมิคงใช้เวลานั้นในการฆ่าตัวตาย ซึ่งโคนันก็ถามลุงโมริว่า
เน่ คุณยูมิเขายิงหัวตัวเองยังไงเหรอฮะ พูดอะไรนะโคนันคุงอย่าถามอะไรแปลกๆสิ ว่ายังไงเหรอครับ
ซึ่งโมริจึงทำท่าทางให้ดู และโมริก็รู้อะไรบางอย่าง และวิ่งเข้าไปดูที่ศพของยูมิ และบอกว่าทำไมรอยไหม้ที่แผลถึงไม่มี นั่นก็แปลว่ามีใครบางคนนั้นยิงยูมิและทำให้เหมือนการฆ่าตัวตาย ซึ่งทุกคนไม่น่าเป็นคนร้ายได้ เพราะทุกคนอยู่ในห้องตลอดเวลา ก็มีแต่โอมุระที่เข้าไปห้องน้ำแต่ก็ใช้เวลาไม่ถึง1 นาทีก็ไม่น่าทำอะไรได้ ซึ่งคนร้ายอาจเป็นคนนอก แต่โมริก็สังเกตโอมุระที่ดูเหมือนปิดบังอะไรบางอย่าง โอมุระก็ได้เล่าว่าในตอนที่เขานั้นไปเข้าห้องน้ำในเวลา 5 โมงเย็นเห็นยูมิที่น่าจะตายตอนบ่ายสามที่ทำหน้าตาน่ากลัวอยู่ ซึ่งโอมุระอาจคิดว่าจะเป็นผีก็ได้ แต่ทุกคนก็คิดว่าโอมุระนั้นอาจจะตาฝาดไป ซึ่งโมริก็ขอตัวไปห้องน้ำแล้วก็ต่อยไปที่กำแพง และก็ได้บอกว่าคนร้ายนั้นคือเพื่อนคนใดคนหนึ่ง และเขาจะไม่ยกโทษให้แน่นอน และต้องจัดการคดีนี้ให้ได้ด้วยตัวเอง ซึ่งโคนันก็รู้แล้วว่าใครคือคนร้าย แต่ยังหากลอุบายไม่ได้ เพราะตอนเวลาบ่ายสามที่ผู้ตายเสียชีวิต คนร้ายก็อยู่ในห้องปิงปองกับทุกคน อย่างแรกมือของยูมินั้นไม่เข้าไกลปืน และเรื่องที่ยูมินั้นไม่ใส่ชุดชั้นใน แถมใส่ชุดที่ตัวใหญ่กว่าปกติอีก ซึ่งโคนันที่คิดอยู่ก็เห็นรูปปั้นเบงเค ที่เป็นนักรบที่ถูกลูกธนูยิงตายในท่ายืนทำให้โคนันรู้ว่าคนร้ายนั้นใช้กลอุบายแบบไหน โคนันจึงคิดยิงยาสลบใส่โมริ แต่โคนันก็เปลี่ยนใจเพราะเห็นคุณลุงนั้นอยากไขคดีด้วยตัวเอง ตัดมาที่โมริที่คิดว่าคนร้ายคือใคร โคนันเลยชวนโมริไปตีปิงปอง และทำท่าตีปิงปองทำให้รู้ว่าคุณยูมินั้นก็จับไม้ปิงปองท่านี้เหมือนกัน และคนนั้นก็บอกอีกว่าถ้าเล่นปิงปองจนเหนื่อยนั้นก็ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้า และคำพูดของโคนันนั้นทำให้โมริรู้แผนของคนร้าย ว่าการถือปืนของคุณยูมินั่นคือการจับไม้ปิงปองนั่นเอง นั่นก็แปลว่าก่อนที่เธอจะโดนฆ่า เธอนั้นได้เล่นปิงปองกับคนร้าย และโคนันก็ได้ใบ้อีกว่ารูปปั้นเบงเคที่ยืนแข็งตายทำให้โมริรู้แผนทั้งหมดของคนร้าย และชี้ไปที่นากามิจิ ซึ่งยูมิไม่ได้ถูกฆ่าตายตอนบ่ายสามซึ่งยูมิที่เล่นปิงปองจนเหนื่อยจะทำให้ศพแข็งตัวเร็วกว่าปกติ ซึ่งยูมิได้เล่นปิงปองกับนากามิจิตอนที่ทุกคนไปดูดอกไม้ไฟ เมื่อเล่นสักพักยูมิก็กลับไปที่ห้อง และนากามิจิก็ยิงเธอทำให้เวลาการตายที่น่าจะตายจริงๆนั้นคลาดเคลื่อน การที่ท่าถือปืนเป็นแบบนั้นก็คือท่าจับปิงปอง ซึ่งในเวลาการตายของยูมิจริงๆนั่นก็คือ 6:30 นและยูมิที่โอมุระเห็นก็คือยูมิจริงๆที่ยังไม่ตายนั่นเอง ซึ่งที่นากามิจิต้องเปลี่ยนชุดให้ยูมิเพื่อไม่ให้แผนแตก แต่ตอนที่เปลี่ยนชุดนั้นรันและโคนันก็มาปลุกยูมิพอดี นากามิจิจึงเดินออกทางหน้าต่างและกลับมาข้างในและห้ามรันและโคนันไปเปิดประตู แล้วก็มาดูดอกไม้ไฟ และแกล้งหลงทางในงานและไม่จัดการงานที่เหลือ ให้เหมือนว่าคุณยูมินั้นฆ่าตัวตาย แต่ซึ่งนากามิจิก็บอกว่าไม่มีหลักฐานในการจับนากามิจิ โคนันที่รู้แบบนั้นจึงบอกว่า
นี่คุณลุงนี่บ้องจังเลย คุณลุงตำรวจคนเก่งคนนี้ไม่มีทางเป็นคนร้ายได้หรอกนะ
ตำรวจคนเก่งเหรอ
ก็เขาแค่เห็นคุณยูมิที่เลือดออกก็รู้ทันทีว่าคุณยูมินั้นตายไปแล้ว และให้เรียกตำรวจทันทีแทนที่จะเป็นรถพยาบาลอีก ทั้งๆที่ตัวเขาเองยังไม่ได้เข้าไปในห้องนั้นเลย และรู้ว่าคุณยูมิตายได้ยังไง เขาต้องเป็นตำรวจที่เก่งมากๆแน่นอน ซึ่งโมริก็บอกว่าเพราะนายรู้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ว่ายูมินั้นตายไปแล้ว นากามิจิจึงสารภาพว่าเขาได้คบกับยูมิมา 18 ปี ซึ่งนากามิจิก็ขอยูมิแต่งงานหลายครั้ง แต่ก็โดนปฏิเสธทุกครั้งตลอด 18 ปีที่ผ่านมา เขาจึงตัดใจและคิดจะแต่งงานกับคนอื่น แต่ยูมิก็พูดว่า จะให้นากามิจิมีความสุขคนเดียวได้ยังไง และได้ส่งจดหมายข่มขู่และโทรป่วนคู่หมั้นของนากามิจิตลอดเวลา และขู่ว่าจะส่งรูปคู่ตอนที่คบกับยูมิไปให้คู่หมั้นของนากามิจินั่นเองและในวันนี้นากามิจิมีข้อตกลงกับยูมิว่าจะซื้อรูปภาพทั้งหมดจากยูมิเพื่อจบเรื่อง และปืนที่โจรทำตกนั้นนากามิจิก็เป็นคนเก็บมา และในขณะที่ยูมิกำลังจะไปเอารูปนั้น นากามิจิก็ได้ยิงเธอเพื่อจัดการยูมิ และแล้วก็จบคดีฆาตกรรมสมาคมศิษย์เก่าของโมริโคโกโร่ เปิดมาที่รัน โมริและโคนันที่กลับมาจากการดูหนัง ขณะที่กำลังหาอะไรกิน ก็บังเอิญเจอกับประธานบริษัทผลิตซอฟต์แวร์ที่ชื่อโอคิดะที่กำลังกินยาโรคหัวใจอยู่ ขณะที่กำลังขึ้นรถนั้นก็ได้พูดดูถูกคนขับรถ ก่อนที่เขาจะขึ้นรถไปก็ได้ทำยาหัวใจตก โคนันที่เห็นจึงรีบไปเก็บให้ทำให้คุณโอคิดะนั้นว่าคนขับรถที่ชื่อโทคิซาวะว่าทำไมไม่เห็นยาที่ตกหรอตัดภาพมาที่บ้านของคุณโอคิดะที่อยู่ๆอุณหภูมิในบ้านก็ถูกเพิ่มขึ้นเป็น 40 องศา ตัดภาพมาที่สำนักงานโมริที่สารวัตรโทรมาและบอกว่าประธานโอคิดะตายแล้ว ซึ่งเลขาที่ชื่อมิอุระก็มาพอดี จึงเปิดประตูที่ต้องเปิดด้วยรอยนิ้วมือให้ลุงโมริ ซึ่งทางบ้านหลังนี้ควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ ตัดมาที่สารวัตรที่เล่าว่าคนขับรถที่ชื่อโทคิซาวะที่เขามารับท่านประธานและพบว่าท่านประธานโอคิดะนั้นตายแล้ว ซึ่งอาจตายเพราะโรคหัวใจ ซึ่งเสียชีวิตประมาณตี 2ซึ่งสารวัตรจึงถามว่าเวลาเกิดเหตุคุณทำอะไรอยู่ที่ไหน โทคิสวะจึงบอกว่าตอน 1:30 เขาเพิ่งกลับถึงห้อง และช่วง 2:00 นั้นเขาไปซื้อของกินที่ร้านสะดวกซื้อ ซึ่งมีพยานยืนยันที่อยู่ในร้านสะดวกซื้อ ซึ่งโมริก็ขอไปดูศพ แต่โคนันก็สังเกตเห็นศพที่เหงื่อออกเกินปกติ ทั้งที่บ้านนี้ใช้ระบบคอมพิวเตอร์ในการควบคุมอุณหภูมิ ก็ไม่น่าร้อนขนาดนี้ได้ และโคนันก็โดนโมริโยนออกมาข้อหายุ่งในสถานที่เกิดเหตุ
ออกไปซะออกไปเดี๋ยวนี้ไป
ฮะ อะ อ๋ออ๋ออ้อยโอ้ย โอ้ยเชอ
โคนันที่โดนไล่ออกมาก็สังเกตเห็นดอกไม้ที่แห้งจนตายในถังขยะ และก็พบดอกไม้และใบเสร็จดอกไม้ที่เพิ่งซื้อมาเมื่อวาน และงงว่าดอกไม้ที่ซื้อมาเมื่อวานจะแห้งเหี่ยวได้ยังไง และก็พบช็อกโกแลตที่ละลายจนผิดรูป และแล้วโคนันก็ได้ไปคุยกับคุณโทชิซาวะ ซึ่งโคนันก็รู้ว่าคุณโทชิซาวะนั้นเคยเป็นโปรแกรมเมอร์ และโคนันก็ถามว่าทำไมตอนนี้ถึงเป็นคนขับรถได้ ซึ่งคุณโทริซาวะก็เล่าว่าเมื่อ2 ปีก่อนนั้นเขาเป็นโปรแกรมเมอร์ของท่านประธาน และลาออกมาตั้งบริษัทเอง แต่ก็ล่มละลายเพราะโดนกลั่นแกล้งและเพื่อนของคุณโทคิซาวะที่ผิดหวังก็ฆ่าตัวตายไป และเขาที่ล้มละลายจึงมาขอร้องท่านประธานเข้าทำงานที่บริษัทอีกครั้ง ซึ่งโคนันก็รู้จากสีหน้าของคุณโทคิซาวะว่าคนที่กลั่นแกล้งบริษัทของคุณโทคิซาวะจนล้มละลาย ก็คือท่านประธานโอคิดะ ซึ่งโคนันก็มาหาด็อกเตอร์และสอบถามเรื่องคอมพิวเตอร์ และโคนันก็รู้วิธีที่คุณโทคิซาวะใช้ ตัดภาพมาที่โคนันที่มาหาคุณโทชิซาวะที่ห้อง และแล้วจังหวะที่คุณโทชิซาวะเผลอโคนันก็ได้ใช้คอมพิวเตอร์ของคุณโทชิซาวะเพื่อหาหลักฐาน แต่ก็ไม่พบอะไร จึงกลับมาหาด็อกเตอร์ แต่โคนันก็เจอขนแมวที่ติดมาจากห้องของคุณโทชิซาวะ ซึ่งเป็นแมวที่บ้านของท่านประธาน โคนันจึงคิดอะไรบางอย่างได้ เลยใช้เสียงของชินิจินั้น เพื่อให้สารวัตรช่วยตรวจสอบอะไรบางอย่าง และตัดภาพมาที่สารวัตรโมริและโคนันที่ได้มาห้องของคุณโทชิซาวะ ซึ่งสารวัตรก็ได้บอกว่าในคืนที่คุณโอคิดะนั้นเสียชีวิต คุณได้พาแมวของท่านประธานมาที่ด้วยใช่ไหม เพราะมีขนแมวอยู่ที่ห้อง และในตอนเช้าค่อยเอาไปคืน เพราะคุณรู้ว่าอุณหภูมิในห้องของคุณโอคิดะนั้นจะสูงขึ้น และเย็นลงอย่างรวดเร็ว มันอาจทำให้แมวป่วยได้ แต่ด้วยอุณหภูมิที่สูงขึ้นและเย็นลงอย่างรวดเร็ว คุณเลยพาแมวอยู่ที่นี่ และเหตุผลที่คุณโอคิดะหัวใจวายก็เพราะอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงแบบฉับพลัน ซึ่งคุณโทคิซาวะก็สารภาพ และหยิบแผ่นดิสโปรแกรมที่ใช้โปรแกรมในการสั่งการคอมพิวเตอร์ในบ้านคุณโอคิดะ และเขาก็สารภาพทุกอย่าง ก่อนที่เขาจะโดนสารวัตรพาตัวไป เขาก็ได้บอกกับโคนันว่า
โคนันคุงช่วยบอกเด็กที่ชื่อชินิจิให้หน่อยได้ไหม จะอีกกี่ปีฉันก็ไม่รู้อะนะ แต่ว่าตอนที่ฉันตั้งบริษัทคอมพิวเตอร์ได้อีกครั้งแล้วก็ อยากจะให้เขามาช่วยงานฉัน แล้วก็เธอด้วยนะ
ครับ ผมจะบอกให้ครับ
แล้วก็จบคดีฆาตกรรมคอมพิวเตอร์ ก็จบไปแล้วสำหรับโคนันตอนที่ 27 ถึงตอนที่ 30 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วย